แกะกล่องประภาขวัญนะครับ ส่งอะไรมาไม่รู้นะ กล่องใหญ่ ลองแกะดู เป็น แท็บเล็ต หรือเปล่า แท็บเล็ตกับมือถือนะครับ เอ่อ iPad mini แล้วก็มือถือ อ๋อ โอ้แพ็คมาแบบนี้อันตรายนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรรองรับเลยอ่ะ เสียได้ง่ายๆเลยนะ โอเค เขียนรายละเอียดมาเรียบร้อย แกะดูข้างในหน่อย อันตรายนะครับ ส่งของชิ้นใหญ่มาแล้วแพ็ค ไม่ใส่ อ่า ที่กันกระแทกให้เต็มนะครับ อันตรายนะ อาจจะเสียกว่าเดิมนะเนี่ย สักครู่นะ โอเค เงินค่าส่งกลับนะครับ Oppo เอฟ เก้า เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ iPad mini โอเค เปิดติดอยู่แต่ว่า จอด้านนอกแตกนะครับ ขอดูหน่อย โอเค อ่า เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อม Facebook อ่า ซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ทาง Facebook นะ เพราะว่าทางเราเนี่ยรับพัสดุจาก ทั่วประเทศเลยนะครับ ส่งมาได้เลยนะ ไม่ต้องกังวล ทำเสร็จแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ